วันนี้ใช้เป็นสีอะไรเอ่ย
นี่ใช้เป็นสีแดงจะ
พารัง
คราวที่แล้วเนี่ยเอา
เดี๋ยวตัวเดียวเก็บคันนอนเลยครับวันนี้สบายใจแล้วครับ อือหืออือหือ test เอ็น test เอ็น เหนียวนุ่มจมง่าย
อื้อหือ
โอ้โหอุ้ม
รู้งี้ให้
ใหญ่อะ
อ่ะเก่งเอา
มันร้อนนี่แล้ว
สวยสวยสวยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ยปะล่ะ
กาโฮ สวย
ช่วงเช้าเขาก็จะมีอาหารเช้ามาให้ค่ะ
ครับตามจำนวนคนนะ
อ่ามีทงมีถ้วยให้
มีอะไรให้กินบ้าง
ก๋วยจั๊บวันนี้
อุ้ยมีถ้วยจานให้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ สวัสดีช่วงเช้าค่ะของวันที่สองนะคะที่บึงสัมปทวน วันนี้ก็ คุณอาทิตย์มาออกมาแต่เช้าแล้วค่ะ เราก็มาผัดเวรค่ะให้เขาได้เข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน บรรยากาศรีสอร์ทค่ะ ป๋ากับน้องกัสก็มาเฝ้ากันตั้งแต่เช้าค่ะ ทานข้าวทานอาหารอะไรกันเสร็จก็มาลุยกันต่อ กับบรรยากาศนี้ค่ะ อะไรหลุดแม่งหลุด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  โอ้โห
หมดเลย
เลื่อนเลื่อนเยอะดิค่อยๆค่อยๆลากค่อยๆค่อยๆเออค่อยๆบึกแน่เออค่อยๆกอได้กอเลยกอได้กอเดินตามได้เดินเลย เก็บสายไว้ก่อน เมื่อวานเมื่อวานก็ มาตกตั้งแต่ประมาณสองสามโมงอะค่ะ เอาเลยเอาเลย โอ้ยกลางคืนกินมันมาก กลางคืนมันมากกลางวันเงียบหน่อย แต่พอได้ตัวค่ะ ค่ะหลังบ่ายไปแล้วนะ สวยๆครับอีกหนึ่งตัวครับวันนี้เขามาครับ แม่ เซียนเก่งเรา ไปไปปล่อยยังเบรกได้กว่าอีก <laughs> เอาเอาคันตัวเองสิ ลอกวีว่า <laughs> เบอร์เท่าไหร่นะตัวเนี้ย เบอร์ห้าสิบใช่ไหม เออ วันนี้ก็ top form ครับโอ้โหเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเลยครับ โอเค สวยงามหากันต่อค่ะ
โดนแล้วโดนแล้ว
ที่ไหน ยังเคลียร์ไม่เสร็จเลย
นู่นไปนู่นเลย
เคลียร์ไม่เสร็จเลยไปแล้ว เอออีกหนึ่งแต้มค่ะของวันนี้
งามงาม ปลานิลสามหาง
เออ
แล้วก็ปลาบึก ตัวแรก
หมายถึงของเราอะนะ
โอ้ยของเราได้เยอะแล้ววันนี้
เออเก่งก็ได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยก็โอเค
อ่าอ่า อ่า เสียดายของเจ้ากัสหลุดไปเมื่อกี้
เออมันรูดมันรูด
แล้วก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ
นะวันนี้เมื่อวานก็เจอกันวันนี้ก็เจอเออน่ารักน่ารักค่ะ
ทักทายกันเจอทุกวันเลยเออขอบคุณมากๆเลย นะส่วนที่เพิ่งมารับชมครอบครัวเราก็ได้แล้ว
ว้ายว้ายคามือคามือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปดูก่อนไปดูก่อน
อย่าให้รูดนะเว้ย
ถ้ารูดมันจะไม่ให้อภัยป๋าเลยนะ
มันจะงอนป๋าอีกนะ
เหยื่อมันแตก
เออ
ให้มันเอากลับมาก่อน
เนี่ยแหละฟุ้งฝูงเฮ้ย เกี่ยวเปล่าวะไม่เป็นไรลูกค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ผมเวลากลับมากันฟืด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 อะไรวะ
อืม นะคุยไม่จบคุยไม่จบ
ไปคุยต่อปะ
<laughs> ถ่ายกัดก่อนเด้ ถ่ายลูกหนูก่อน ลากได้ลากเลยลูก ค่อยๆเก็บทีละนิดทีละนิดไม่ต้องรีบ
จะงอนป๋าเลยแหละ
ใช่ถ้ารูดอีกงอนเลยนะอันเนี้ย โง่นะมันลากลากเดี๋ยว ใช่ใช่ ปลาหาง เกี่ยวหาง เพราะว่าเก็บคันเข้ามา ปลาหาง พานเราเหนื่อยด้วย ดีนะตัวแค่นี้ลูก เดี๋ยวขอยิ้มก่อนเลยเอาเลยครับ ใช่เออต้องอย่างนี้ลูก เอาไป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  ป๋าก็กินนะ มีสายวะ โดนอีกแล้ว <laughs> เมื่อวานหนีเข้าไปนอนนะวันนี้เอาอีกแล้ว <laughs> วันนี้มินก็กินค่ะ หลังเที่ยง มินอยู่บน มินอยู่บนที่ตัวไปนู่นละตัวไปนู่นเลย เออ เล่นเรื่อยๆ วันนี้ก็เอาเอานะช่วงกลางวันก็เอาไซส์น้องๆมาเล่นไปก่อนนะ เดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวเรามาดูไซส์ใหญ่กัน ดูไซส์ประมาณนี้แหละมั้ง
ไปครับ
เออไซส์ไม่ไม่ใหญ่ ไม่เหมือนเมื่อวาน
ป๋าต่อ
เดี๋ยวคันหักเดี๋ยวเดี๋ยวคันหักหรือหลังหัก <laughs> ไม่ได้แอบไปนอนอีกอะ
ทีมป่าเว้ย
ทีมป่าทีมป่า ทีมป่าก็มา นั่นไง
ป๋า
จุ่มสวิงรอเลยหัวหัวมาช้อนเลย
อ่าไง
มันก็เชื่อนะ พอกระทุ่งมันก็ออก
<laughs>
ไม่เรื่อง
หนีดีว่า สวยค่ะ ไป ระวัง โอ้ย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 ใจเย็นดิโอ้ยใครยังชั่ว พอเปิดตัวหนึ่งทีนี้มาเป็นฝูงค่ะ พอได้สนุกได้ชุลมุนกัน
บึงสัมปทวน
เออ มาตามหากันค่ะกับค่าคันแค่ห้าสิบบาทเองซื้อปลาออกค่ะรายละเอียดซื้อปลาออกเดี๋ยวแปะไว้ให้ เออเอามาก่อน
ประมาณห้าถุงอ่ะ จ้า ขอตึงมือ
อ่าได้สนุกค่ะ เลยตายตายตายคาราบาวทิ้งเลยหมดขวดหรือยังไม่รู้เลย โอ้ยกินไปครึ่งขวดทิ้งครึ่งขวด
ไม่ทันรู้ เรื่องโยนก่อน
<laughs> เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ไม่เอาเด็อย่าหนีนอนเด็ ไม่เอาแบบเมื่อคืนเด็มามาคุณลุงมารับให้แล้วขอบคุณค่ะ โอ้โอ้โอ้ระวังระวัง ขอบคุณค่ะ โอเคต่อ
พูดเรา
ทุนเราโอเคนึกว่าทุนคนอื่นเขา โอเคโอเคต่อต่อต่อ ไซส์สิบค่ะไซส์สิบ โอเค โอเค เหนื่อยยัง <laughs> ตึงตึงตึง มีซ้ายค่ะตัวนี้ ขวาขวาค่ะ ข้างหน้าแล้วข้างหน้าแล้ว
เกี่ยวตักทิ้งได้เลย
ไม่
เกี่ยวก็ตักทิ้ง
ขอเก็บได้ปะ
โอ้โห โอ้โหเจ๊ไม่เอาอะไรเลยอ่ะ เจ๊จะอย่างนี้ไม่ใช่ตลอดนะไม่เอาอะไรเลย
ตัวใหญ่ เฮ้ยไหลไหลขอได้ โอ้ยไหลไหลไหล
โอเคโอเคได้ โอ้ยตัวเริ่มเลยตัวเท่าเจ๊เลยอ่ะ ใหญ่ค่ะเอ้ยใหญ่ครับ
มา
พอได้ตัวใหญ่ๆมาก็พักกันก่อนนะครับพักแบบนี้แหละ
ใช่ใช่
ให้เขารอให้เขาฟื้นแล้วก็ค่อยปล่อยเขา
บอกไว้ช้อนให้ป๋า
โอ้โหตัวเริ่มเลยเจ๊ดูดิ
แข็งแรงค่ะ
เสียงดังลั่นเสียงดังลั่น เดี๋ยวเน่งครับ โอ้ย ไม่เจได้ไซส์ใหญ่ๆงั้นเลยวะ ฮะ เป็นไงเจช่วงบ่าย
โอ้ นึกว่าวันนี้จะชิวๆแล้วครับ
เอาหายใจก่อน หนึ่งสอง
<laughs> นึกว่าจะชิวๆในช่วงบ่ายแล้วเดี๋ยวเออเย็นค่อยมาสนุกกัน
อ่า อ่า
<laughs> มาบ่ายก็จัดหนักเลย <laughs> ได้สนุกได้สนุก
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เอฟ ซี ถามใช้แป้งเบอร์อะไรเนี่ย ขาววอกเลย เปล่าหน้าเป็น
นาซีดค่ะ
โอเค
<laughs> ไปหากันต่อ
จัดไป
หาไซส์กันวันนี้
ครับ เป๋าแหวงก็ได้ไปเยอะนะวันนี้ เป๋าแหวงเขาคันขึ้นแล้วแม่ ตะโกนมา นี่นะครับ เซียนเก่งก็ไม่ใช่ไม่ใช่ย่อย
นี่ก็เปิดงานไปแล้วสาม
เออ
พอแล้วมั้ง <laughs>
แม่เนี่ย
พอแล้วมั้ง
แอน อ้าว
ไม่โยกัดอ่ะกัดเปล่า เอาเปล่าให้กัดหน่อยกัดหน่อย
มาเร็ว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 จับนะ
อย่าปล่อยนะ อย่าให้หลุดมือนะ <laughs> เรามีไม้สองครับไม้สอง ไม้ต่อให้น้องกัดค่ะ ให้เขาเจิดฉายแสงหน่อย <laughs> ถอยหลังได้ลูกพอกระทุ้งออกไป กระทุ้งออกไป เออถอยหลังเก็บคันถอยหลังเก็บคันถอยหลัง เก็บคันถอยหลังเออโยกไปโยกไป ปลาปลามานี่นะปลาเข้าตะลิ่งนะ มา
โอ้ย พัดขึ้นมาดิ เออ <laughs> ระวังปลาลอยขึ้นมา
ปลาลอยว่าระวังไหลลงไปรวมกับปลาลูก นะพ่อมา <laughs> ยายลุ้นยายลุ้น
เอามากี่อัน
เอามาให้หมดมีกี่อันเก็บมาให้หมดลูก
สวยครับ โอเค
มาพูดคุยในคลิปนี้กันหน่อยวันนี้เป็นไง
ไม่คุย
อ้าวอะไรวะชวนคุยไม่คุยอีก หนีกันหมดแล้วด้วย เก็บคงเก็บคันหนีกันหมด
เหนื่อยมาก
<laughs>
สนุก
เออสนุกค่ะ
ห้าสิบบาทเนี่ย โคตรคุ้ม
ได้เหนื่อยอ่ะแม่ครัวเราตีทิ้งแล้วไปทำกับข้าว <laughs> เออ มาแอบกินนะ <laughs> ดีพี่ได้ยินเสียงพี่ว่าไอ้ของพี่เขาหรือของเราวะ
เสียงไม่คุ้นเนี่ย
ไม่เรารู้ว่าเป็นเป็นสปินแต่ว่าไอ้ของพี่เขาหรือของเราว่าแอมตีนานแล้วไง แม่ครัวเราครับยังบีบมะนาวไม่เสร็จเลยครับต้องมาอัดปลาก่อน
มือยังเกี้ยวอยู่
โคตรสู้ชีวิตครับแต่ชีวิตสู้กลับ <laughs> สวาย
กลับหนักมาก
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มโอ๊ย
มาลูกมา
ไม่เลดเทลปรากฏ
เอาแล้ว
ปรากฏ
เอาช้อนให้หน่อย
ปล่อยลง
หย่อนสายหน่อยหย่อนสายหน่อย เออ ปรากฏครั้งค่ะ มาแอบกิน
ไม่เอาไม่อุ้มนะทำไมอ่ะคนที่นวด
ดูกล้องได้
เฮ้ย
น้องแอนได้กดครั้ง
นั้นนั้น
นอนน่ารัก
แบบนี้ก็ซื้อออกได้นะ
อืม
เดี๋ยวเราคงราคาทิ้งไว้ให้
เดี๋ยวเจ๊ชิมหนังนี่เกือบป่ะ
งับ
พอแล้วเด้ ดูนวด
ถ่ายรูปเลย ไปขายยำก่อน
หมูเนื้อเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ต้มยำมา
อืม
ลวกจิ้มเด็
ต้มยำกดคังนะ
ลวกจิ้มก่อนเลย
โอ้โหเป็นไงครับกดคัง
ทำยำอยู่เมื่อกี้วิ่งแทบไม่ทัน
อืม
มีตัวหลีเสียงไหมคะ
หัวเชื้อ
<laughs> พักยกไปแป๊บหนึ่งนะ
ปล่อยปล่อยรุ่นปล่อยรุ่นนอนเหมือนหมาตายอ่ะ
<laughs> มันยังมากินนะ อืม
กด
ฮะ
ก็จะกด
นี่ไหนแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
ไม่จะใส่กระชังไว้ก่อน
เดี๋ยวมันตายปล่อยไปเถอะตัวมันเล็กตัวไม่ใหญ่
แรกกำลังกิน
เนื้อมันน้อย
ตัวใหญ่ก็ไม่กล้ากิน
มันต้องตัวใหญ่จริงๆหัวมันหนัก
หัวมันนะ
หนักหัวอย่างเดียว
กดค้างไม่กดอะไร
โอ
ไงไซ
้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทำร้ายกันชัด
ไซส์สวยๆมาแล้วค่ะ มาตามหาไซส์สวยๆมาโชว์ เอฟ ซี กันอีกนะคะ
นั่น
ช่วงนี้แล้วเริ่มเย็นแล้ว
จ้า
นะวันนี้สนุกค่ะ
อืม
ฟ้าฝนอากาศเป็นใจมาก
ใช่วันนี้อากาศดีทุกอย่าง perfect หมด
มีลมแดดไม่จัดเท่าเมื่อวาน เมื่อวานร้อนมาก
ครับ แต่ช่วงเช้าก็กังวลอยู่เหมือนกันเพราะลมแรงมาก
ใช่ปลาไม่ขึ้นน้ำเลยอ่ะ
อืม
เออ แต่พอหลังบ่ายๆมาก็กระจาย
เป็นครอบครัวติดบ่อครับมีวางจำหน่ายที่บึงสัมปทวนแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ ใจเย็นดิ
แล้วกูถ่ายได้ด้วยกูบอกว่า ลุกไม่ไหวแล้วชีวิตเนี่ย
ปลากินก็ได้ยินแล้วลุกไม่ทันเฉย
ไม่รู้จะพระอาทิตย์ตกดินจะเจอเจ๊หรือเปล่า เจ๊เหมือนจะเข้าบ้านก่อนยังไงไม่รู้
เราต้องเข้าไปทำกับข้าวอ่ะ
อ๋อ
ปานินยังไม่ได้ทำเลยค่ะ
หัวออกมา หัวออกมาได้
บอกว่า
พักแป๊บเดียว เดี๋ยวมืดๆ งงปิดเสียงกันปิดเสียงกัน ค่อยๆเล่นนะเว้ย พี่มีเขาเล่นเบรกหวาน ดูขาขาอย่างนี้เลย เก็บสายเก็บสาย
ให้มันมีพลังหน่อยหรือว่าตัวต้องใหญ่
เอาเลยเดี๋ยวแอนได้ละ ไซส์นี้ค่ะต่อกับ แอนครอบครัวติดบ่อ ใช้ลอกอะไรครับ ลอกวีว่าเบอร์ห้า อะไรของใคร ตอนนี้อัดกันมั่วแล้วค่ะอัดกันยับแล้วค่ะของใครของใครดังนี่วัดได้เลยครับ
มีความเผื่อแผ่
เริ่มเริ่มมั่วแล้วอัดกันยับครับ
ตอนเช้าบอกอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกู
เอาไปไปไป เขาวันนี้เขาเกือบไม่ได้ฉายแสงครับ เพราะว่าเขาบีบมะนาวอยู่ <laughs> กำลังทำยำอยู่ค่ะ เพราะเมื่อเช้าไอ้เก่งอะหมดสปูนหมดสปูนอะไรของมึงหลุดวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สกหรอก
ยี่สิบ
สวายสวาย
ไม่ใช่สวายหรอก
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
สู้แปลกๆว่ะ
นี่แหละ ไม่บึกก็กระโห้อะก็สู้แบบแปลก
ไม่น่าใช่อ่ะ เออเนี่ยเบิร์กบึกน้อย แล้วก็มาเยอะจะได้ยืนดูกันตั้งนานตัวอะไร
โอ้ยไม่ไม่เล็กนะ
โอ้ไซส์สวยค่ะ
นี่นี่นี่
ปลาบึกของแอนค่ะ <laughs> มีเด็กกลัวเว้ยปล่อยให้เก่งปล่อยกันละ อ๋อ นี่กินทั้งวันจริงๆค่ะ กินไม่พักไม่ผ่อนกันเลยค่ะ ใครจะอัดก็อัดค่ะ เออไซส์ใหญ่มาโชว์ ได้ไซส์ค่ะ แมตช์นี้เปลี่ยนเอ็นได้ <laughs> เจอหนักขนาดนี้
ได้โพสด้วย
อ่า เจอหนักขนาดนี้ค่ะ เปลี่ยนเอ็นได้ค่ะ เอาไม่เอาสวิงอ่ะสวิงเล็กก็มี เออสวิงเดี๋ยวบาดมือ
อุ้ย โอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ย โอ้โห
โอ้ เออตัวใหญ่ๆอ่ะ
อยากลงน้ำเลยอ่ะ มาดูก่อนพี่
บึงสัมปทวนค่ะ
เอาสวิงออก
ยกหางได้ไหม อืม อืม
เก่งมากลูก บ๊ายบาย
สายสวยๆนะกระโห้ที่นี่ สุด ยังไม่เคยเจอตัวเล็กเลยจริงๆ ไซส์นี้เท่านี้
ได้
เป็นไงครับ
โอ้มันดีครับ
มันดีครับ เล่นน้ำไปเลยครับ
มาถึงแล้วครับ มาถึงแล้ว
ลงเล่นน้ำเฉยครับร้อนไงครับจะปวดฉี่เด็กลงไปฉี่
อืม โอ้ฉี่ไม่ได้ ไม่เอาอะไรมันจะสวนเข้าไปอีก
<laughs> โอเค ติดตามต่อค่ะ
ไปก็ฝากไว้หน่อยครับตกปลาขึ้นมาได้ก็ถนอมเขาไว้สักนิดนึงจะได้มีให้ตก
ใช่ใช่ยิ่งไซส์ใหญ่ๆนะเสียดาย
ใช่ จะได้มีไว้ให้ตกนานๆเนาะ
อืม
ฝากไว้ด้วย
คนอื่นไม่ต้องตก <laughs> อยากจะเดินไปตีเบ็ดยังไม่ทันเขาเลย <laughs> พอแล้ว เปี้ยไปหมดแล้วนะ
มาจ้า
ไม่ไหวแล้วนะ
จากขาจากขายาวขาสั้นแล้ว
โคตร เออโคตรฟิตอะ ตัวที่เท่าไหร่เราไม่รู้นะ นับไม่ทันเลยจริงๆวันนี้
ไม่นับ
เออ ไม่ได้นับละ
อย่าอย่าไปนับ
<laughs>
ไปไปครับ
ต่อค่ะ
สวยๆ เตะไหมครับเนี่ย
เมาเหรอ
เมา เมาแล้วครับ
โอ้ยสวยต้นต้นต้น
เมาแล้วครับท่าน
อือหือ
ตกสองตัวมันจะหมด
ปล่อยปล่อยเบ็ดไปนะ โอ้ยโอ้ยเก่ง
เบรกหลบสุดหมุนไม่ได้เลย ท้องใครอ่ะ
นี่เน่านี่เน่า
เฮ้ย เดี๋ยว มันหมุนไม่ได้
เห็นไหม
อ๋อ
อืม
ตอนสปูนโคตร
มันคืออะไรครับเนี่ยมันคืออะไรครับเนี่ย
มันหมุนไม่
มัน
ลอกมันสปูนไม่หมุนตาม
มึงสปูนโคตรไร้เก่ง
อืม
คดแล้วเรียบร้อยส
เจอตัวใหญ่
สปูนให้หมุนตามครับ
สปูนโคตรครับ จบไปหนึ่ง
เรียบร้อยจบไปหนึ่งตัว
หนึ่งตัว ซื้อใหม่ครับ อาสองร้อย
มันนานแล้วนะหลายปีแล้วนะ
สปูนได้หมุนตาม
เออสปูนโคตรครับ
ไปอีกแล้วครับ เรียบร้อย
ตีของไอแอนอย่างเดียวโดนบึกบ่อยๆไม่ได้พวกนี้ถึงที่ถึงบอกอะพวกนี้มันลอกไว้ตกสวาย
สปูนสปูนได้หมุน
ผมก็ตั้งใจมาตกสวายนะ
ค่อยๆตกค่อยๆเอาขึ้น
เจอเจอบึกเจอบึกไซยี่ไปครับสปูนโคตรครับผีชีพหนึ่งตัว สามขีดเยอะขนาดนี้เลยยาย
เห็นหน้าก่อนนะอย่าเพิ่งหลุด เป็นอะไร
เจอละ
เฮ้
โอเค
เฮ้ ยิ้มหน่อย
โอเค ไม่น่าไม่เหมือนกันเลยว่ะ
ไประวัง
ยังขยันอยู่ครับ สวยงามบอกเลยว่ากล้องถ่ายไม่ทัน
ก็วางคานปึ๊บลอกก็ร้อง
กล้องก็สู้ชีวิตเหมือนกันเปิดไม่ทัน
กล้องสู้ชีวิตมาก
สวนอีกแล้ว
มันก็ต้องมีเหนื่อยบ้างแหละ ร้องเพลงอะไรวะ
ภาษาเทพ
มาแล้วพี่
โอ้โหมันดื้อมันดื้อมันดื้อ
มันดื้อ
แหม เอาไปปล่อยไว้น้ำ
มันมาแล้ว
ใส่หนักๆเหมือนกันเจ๊ ดูหน้าเจ๊ขึ้นด้วย ไป
ปล่อยเองไม่ปล่อยปล่อยไม่ไหว
ติดห่านด้วย
เฮ้ยขนมปังหมดไม่มีเกี่ยว เขาเขาลุกขึ้นไปวัดไม่ทันครับ เก็บค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ
บนล่างบนล่าง
มองไม่เห็นเลยพ่อ ครับวันนี้เขาได้ฉายแสงครับเขาได้เจอจรัสครับ <laughs> เขาตีเองครับตีเมื่อกี้เลยตีตีเสร็จจากปลากินครับ
เห็นห้าสิบ
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ <laughs> ชิวจัดอะ ไอ้ครับมาขึ้นทางนี้แดน แอนมาขึ้นทางนี้ ลากมาขึ้นทางนี้
เราชิวแล้วครับ
ไปไปแล้วก็หมุนตามครับเราสามารถหมุนตามได้ครับ
เราทรมาน
เราเราทรมานกันครบทุกคนครับ
ใช่
อืม โอ้
<laughs> หน้าดินด้วยกูว่ากระโห้
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
กูว่ากระโห้ใหญ่
มีสิทธิ์
กูว่ากระโห้ใหญ่
ดีนะเปลี่ยนเอ็นแล้ว
เออก็ใช่ดิหมดสปูน
ไม่งั้นนะหมดตระกูล
เอาห้าหายไปไหนกันหมดอ่ะ
เขาไปนู่นกันหมดเลยเพราะว่าเขาปั้นกันแล้วไงเขาจะตีกันแล้วแอนมาได้
อ๋อ ไอแอนตีไม่ได้หายไปไหนกันก็อยู่ฝั่งนู้นเหรอ มันมากสนุกสนานมาก
การตกปลาคือการพักผ่อน
การตกปลาการพักผ่อนพารา
อ่าใช่การตกปลาเป็นการพักผ่อน
พาราสองเม็ดทุกทีเลย
โอโอเค
เข่ากูไปแล้วเข่ากูไปแล้วเนี่ยเข่าเข่าเทียมต้องเข้าแล้วเนี่ย
เย้
<laughs> อ่าสนับสนุนข่าวเทียมคุณอาทิตย์ค่ะ
ติดต่อได้
สามารถติดต่อได้หน้าแฟนเพจค่ะ
จับฝากระป๋อง
ร่วมบริจาคฝากระป๋องกระป๋องอะไรนะหล่อหล่อเข่าเทียม
พี่บิว เออ มาเถอะ แอนนี่
แอนนี่ ครอบครัวติดบ่อ ลิ้นพรันเอาจะพลันพันไปหน่อยมันจะโชจู โชโชจูไปสองขวด เอ้ยไม่เข้าทีวะ
ง่ายๆเลย จบจบจบไม่ต้องละ
เสร็จแล้วนะไอ้แอนก็งัดใหญ่เลยนึกว่ายังไม่จบ
แล้วก็ไม่บอก
อะไร
ถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงสัมปทวนค่ะ
นอนมาหลายวัน
เออนั่นแหละ
โอเค
เออ
หัวเชื้อหัวเชื้อ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมาเลยปล่อยปลา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไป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 
ใส่สวิง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จับ
แอนนี่เป็นไงคะ
เป็นไงบ้างคะ คุ้มค่าแล้วค่ะ
มาถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ กระโห้มาต้องจัดกระโห้
กับสองวันนะที่บึงสัมปทวน
มาไม่หยุดเหมือนกัน กินไม่พักเลย
โอเค